遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWAT RBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า JoJo Bizarre Adventure Bloodline Legacy นั่นเองนะ ก็แมปนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะเปิดให้ผู้เล่นเขาเข้ามาเล่นกันได้แล้วนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากลองเล่นก็รีบเข้ามาลองเล่นกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะปิดให้เล่นไม่รู้วันไหนนะ ก็อยากมาลองตีบอสของแมปนี้ดูก็ได้นะครับนะนะ ตอนนี้เขาเปิด public แล้วใช่ไหมก็อืมผมมีปุ่ม ยู ไอ ตรงนี้เว้ย มันเป็น tester panel เว้ย รู้สึกว่ากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะอ่าเรียก Tusk Act โฟร์ Act วันดิ Act โฟร์ Act วัน ฟรีนะครับผมสำหรับ tester เท่านั้นนะครับ ยังไม่ปล่อยให้เอ่อปล่อยให้พวก public เล่นเนาะ ก็ในอนาคตแหละ กดไปไม่เฉพาะพวก tester เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ Tusk Act วันได้นะ ขอดูหน้าตามันหน่อยซิหน้าตาเป็นยังไงฮึ นี่โคตรเท่ ตัวน้อยๆ น่ารักน้อน โอเคมาเรามารีวิว skill กันดีกว่าสำหรับ skill นี้ก็จะมีประมาณไม่กี่ skill นะครับ มีทั้งหมดสี่ skill หรือห้า skill เออเออห้า skill ถูกแล้วนะครับผม มา skill E ก็ skill ที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ ก็เป็น skill ยิงกระสุนเล็บนะ ก็ทำ damage ไปประมาณเจ็ดนะครับ มันทำตาม cursor เมาส์เนาะ ยิงตัวประมาณ damage เจ็ดนะครับ ยิงหัว damage ประมาณสิบนะเอายิงหัวก่อนนะ นี่ damage สิบจุดห้านะครับ ถ้ายิงตัวก็ damage ก็ประมาณเจ็ดนะครับ นี่เห็นไหม damage เจ็ดนะครับ แล้วมันก็ cooldown ประมาณเอ่อเจ็ดวินะครับนะยิงไป อืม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 ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่แน่ใจแฮะอ๋อมันป่วนคนได้อะนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นธรรมดาจะไม่สามารถหาได้เนาะก็เป็น stand สำหรับ tester เท่านั้นนะครับผม นี่โอเค skill ตัว R ครับก็จะเป็นหมัดเอ่อเหมือนเล็บ slash อะนะครับ nail slash เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว R เนาะดูใกล้ๆแล้วกัน ดูตรงหมัดขวานะนี่เห็นไหมก่อนก่อนเราจะใช้มันก็มีอันนี้ด้วยนะ มันคืออะไรไม่รู้อะที่หมุนๆนะ กด R นะครับ ไม่ damage สิบแปดทำให้ผู้เล่นติด stun ด้วย โอ้โคตรโกง รี cooldown โคตรไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ combo ได้เลยนะ กดต่อยกับ skill R พร้อมกันเนี่ยต้องเรียก stand ก่อน อืมเฮ้ย สู้อะสู้อะนี่สู้อะซ้ำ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 โดนไหมเนี่ย อืม ไม่นะ อืม โอเค แล้วก็ skill ตัว T ก็จะเป็นโฟกัสหรือจะเป็นการยิงให้ damage โคตรแรงเลยนะครับ เอ่อ ยิงตัวประมาณ สิบสี่ damage นะ ยิงหัวประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวลองยิงตัวก่อนเนาะ เออ ไม่ยิงตัวดิ ยิงหัวก่อน กดตัว T ไม่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โคตรแรงตาม cursor เมาส์หมดเลยนะ ไอ้ skill พวกนี้นะครับ มันเป็น skill เน้นแบบระยะไกลเนาะ เอ่อ ลองใหม่สิ เอาเป็น รอตัวทีแป๊บนึง ยิงตัวนะครับ ยิง นี่นะครับผม ฮึบฮึบฮึบ ซ้ำ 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 อ้าว อืม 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 โอเค แล้วก็ skill ต่อไปก็เป็น skill เคลื่อนที่นะครับผม เป็น skill ตัว Z นะ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็ทำ skill มาสวยมากเลยนะ อืม โอเค แล้วก็ skill สุดท้ายก็จะเป็น skill heal เลือดนะครับ มันก็จะเป็นการดื่มชานะ แล้วก็เพิ่มเลือดให้ประมาณ สิบแปด เลยนะครับ อ่ะ ตีมาหน่อยสิ ตีมา เออ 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 อืม อืม โอ้ย โคตรแรง โอ้ย หัวหมุนเลย เดี๋ยวหนีก่อน โอเค เราจะกดตัว Y นะ ดูดูดู นี่ สุดยอด อืม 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 โอเค ผมเชื่อ ผมเชื่อเลยทุกคน ถ้าเข้าไปในเซิร์ฟสาธารณะเนี่ย บางคนเขาอาจจะตกใจนะ เพราะว่าไม่เคยเห็น stand ตัวนี้นะ เอาง่ายคือคนผู้เล่นธรรมดาอย่างที่ผมบอกไป ผู้เล่นธรรมดาจะไม่สามารถหาได้เว้ย แน่นอนเราเป็น tester ใช่ไหม เราก็สามารถหาได้ เออ ไม่เชิงหาได้หรอก กดใช้ได้เลยแหละ เนาะ อืม เอ็กซ์ พี Boost ยังไม่มา มีระบบแก๊ง แต่ยังสร้างไม่ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าเซิร์ฟ อ่า เซิร์ฟสาธารณะกันดีกว่าว่ะ อาจจะมีคนชอบนะ ลองไปดูกันเลย ไป โอเค เราเข้ามาแล้วนะ มันมีคนแอบมองด้วย น่ะ มัน น่ะ มันเห็นชื่อบนหัวผมว่าว่าผมเป็น tester ไม่นะ What is happen แค่ผมเข้ามาเขาก็รู้แล้วเหรอว่าผมเป็น tester ก็แน่นอนแหละ ชื่อมันอยู่บนหัวขนาดนี้ เราจะโชว์ตัวที่เขาไม่มีกัน นี่ โอเค ตอนนี้ผมเห็น stand ทุกคนละ โอเค เดี๋ยวนะ กด stand แล้วเขาจะวิ่งตามเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย หาอยู่ เฮ้ย หาตัว หาตัว เฮ้ย ปิด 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 เนียน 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 เฮ้ย นี่มีคนได้ยินเสียงทักด้วย มีคนเห็นป่ะ ไก่ พวกนาย แล้วโซยปิกทัก มีคนหาทักอยู่เว้ย <laughs> ไอ้แกล้งฝรั่ง สุดยอดเลยว่ะ Ready go เฮ้ย เห็นเหรอ ทัก is not in game <laughs> จิมิมี แกล้งฝรั่ง แกล้งฝรั่ง I see the tester ทัก in the game bro เสียดายเนาะจุดสแตนระยะไกล นี่ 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 อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ระยะเผาขน sniper อืม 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 อ่า เรียบร้อย <laughs> โดนหยุดเลย <laughs> ไม่ ไม่นะ no what's up นี่ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 I can see จบเลย เฮ้ย เฮ้ย ทักไอวัน เฮ้ยยิงเข้าอ่ะ เฮ้ยยิงเลิฟเทนเข้าเฮ้ยทัก <laughs> โอ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่ กูมีหลายกระบอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมบอกเลยนะ ดี โฟร์ ซี เลิฟเทนโดนทักแอควันยิงเข้าครับผมตัวแก้ทางมาแล้วไม่นะ นายเป็นไรเดี๋ยวฉันช่วย มินโดนเลย ไปตีตัวใหญ่ทำไมล่ะ อืมได้ไงวะ อืม ไม่นะ โอเคก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับ tusk act วันนะก็มาลองแกล้งผู้เล่นดูเฉยๆนะสรุปว่าเขาไม่เคยเห็นจริงๆครับ บางคนนะบางคนบางคนนะครับไม่ต้องมาเม้นกันได้แบบเคยเห็นแล้วน่าเบื่อแล้วอืม อืมก็แล้วแต่ครับอืม <laughs> โอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับผมไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนาะก็ เอ ยู ที ยังไม่อัปเดตนะครับจะโชคดี บ๊ายบาย
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.